หมักรสดีปิ้งย่างหนูอีกแล้ว นี่ปิ้งย่างหนูเท่านั้นเลย นี่ไปย่างหนูมาเนาะ ปิ้งย่างหนู แล้วก็เอามาตักปลาร้าปลาข่อน ตำน้ำพริกปลาร้าปลาข่อน ปลาร้าปลาข่อนที่เราทำเองเนาะ ทำเองกินเองเอาตัวเล็กๆก่อนเนาะ นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวเล็ก ตำให้พอกิน น้ำด้วย น้ำนัว ผักบอที่นี่ ผักก็ถั่วพู ถั่วพูนี่ก็อยู่ในสวนก็มีแต่น้องก็ซื้อมาเนาะ ในสวนก็ เก็บบ่อยก็ ก็หมดเหมือนกันแหละ ปลาร้าปลาขอด ตำน้ำพริกก่อน ตำกระเทียมก่อนครับ กับข้าวเช้าตำกระเทียมก่อน ครกนี่ก็ครกตำพริกป่น ใส่ปลาร้าลงไปเนาะ เอาเอาแต่ตอนมัน น้ำไม่ต้องใส่ เดี๋ยวมันจะกระเด็น เอาแต่ตอนมัน ตอน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้ไปสักสับถ้าสับมันจะเป็นปลาแดกบอง สูตรนี้ก็สูตรสูตรป่น ป่นป่นปลาร้า ปลาขอน ตำน้ำพริกปลาร้าปลาขอน เลยเอามาตำเลย นี่เข้มข้น น้ำนัว ตำก็ แบบนี้แหละวิธีตำ เพราะว่ามีน้ำด้วย ใส่พริกป่นลงไปครับ พริกป่นที่เรา อันนี้ไม่ใช่ฉลากแค่เอากระปุกมาเฉยๆ <laughs> พริกป่นเราตำเองปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยแต่ พริกป่นเนี่ยปรุงสำเร็จแล้ว แต่เราเอามาใส่ ปลาร้าไง แค่สองช้อนพอพริกนี่เผ็ด จุดจาด อืม กินกับ ถั่วพูเนาะ สองช้อนพอดีเนาะปลาร้า โอ้พริกป่น สองช้อนพอดี ปลาร้าก็ประมาณ พอเหมาะ ครั้งที่แล้วเราทำปลาแดกบองเหมือนกันแหละ แต่เรา ไม่มีขาเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ไปซื้อขามา ขา ต้องใส่ขาตะไคร้เนาะ ปลาแดกบอง แต่เราตำแบบนี้แบบ สูตรเร่งด่วน ขออนุญาตตำครับ ตำครับพอเหมาะเนาะ ตำข้างๆ น้ำมันอะไร กระเด็น ทุบให้มันแตกเฉยๆ ถ้าข้าวเหนียวจ้ำมันโหอาจจะกระเด็น ฉีกเป็นท่อนๆแล้วนี่ อันนี้เรากินกับข้าวเจ้าครับ <laughs> ถ้าข้าวเหนียวจำได้จำได้โอ้ยตอนใหญ่ขนาดไหนก็ฉีกขาดหมด ข้าวเหนียว เขาว่านะ <laughs> แต่เขาว่าตาม นี่ นี่จำแบบนี้เนี่ย ถ้าข้าวเหนียวเขาจำแบบนี้ <laughs> ก้อนใหญ่ๆเบลอเธอจิ้มจน ปลาร้าฉีกเป็นสามสี่เสียง นี่ พริกป่นนี้เราปรุงสำเร็จแล้วเราไม่ต้องใส่อะไรเลย แค่ ตำปลาร้ากับกระเทียม ใส่พริกป่นปรุงสำเร็จก็เรียบร้อย แล้วก็ตักตักใส่น้ำปลาร้านี่เลยเนาะ ปลาร้าปลาคอน แค่นี้แหละ อะไรมากมายเนาะ จับฉีกจับฉีก ถ้าอยากกินง่ายก็ ต้องสับเป็นปลาแดกบองไปเลย ถ้าจะกินง่ายๆ เราต้องทำอีกขั้นตอนหนึ่งอีก นี่เราตักมาจาก กระปุกก็เอามา นี่เลย เอามาใส่ครกเลย ตักออกจากขวดโหลหรือกระปุก เอามาใส่ครกแล้วก็ตำเลย สดๆใหม่ๆ เราทำเอง ทำเองก็ไม่ได้ใส่ สารกันบูดเนาะ เราทำเอง แต่เราหมักด้วยเกลือเหมือนกันเกลือก็มีสารไอโอดีนเนาะ ถ้าเกลือสินเธาหรือว่าเกลืออะไรเนาะ เกลือนาเกลือเกลือก้อนนั้นอาจจะ ทำปลาร้าได้อร่อย เกลือนั้น อันนี้เกลือผ่านผ่านศึกมาจาก สารไอโอดีนแล้ว นี่ ใส่กับน้ำปลาร้าเข้มข้นดีไม่ต้องใส่น้ำเลย ไป แซ่บๆครับผมกินข้าวจะหนูย่างอยู่ข้างนอกก็สุกแล้วมั้งสุกแล้วเนาะ หนูย่างก็ต้องเซ็นเซอร์หน่อยเนอะเพราะว่า ผ่านศึกมาเยอะแล้วรายได้น้อย เหลืองทุกที แซ่บๆหนูย่างเหลืองทุกทีเลยเดี๋ยวให้แม่กินข้าวก่อนครับเดี๋ยวทำธุระก่อน แม่กินข้าวก่อน นี่น้ำปลาร้าเสร็จแล้ว พริก ปลาร้าปลาก่อน อันนี้ก็หนูย่าง กับข้าวก็มีประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน หนูย่าง น้ำพริกปลาร้าถั่วพู นั่นกับพริกลูกโดด เป็นกับข้าว กับข้าวเช้าก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมผมก็ ทำธุระก่อนเนาะ บดข้าวคั่วก่อนว่าจะทำ กุ้งจ่อม เครื่องบดนะคุณยาย ก็นั่น
อืม
จะดีอย่างเงี้ย สปอยาย ลูกชาย ลูกชายเทวดาทำกับข้าวให้แม่กิน ผักบอที่นี่ คือบ่ เออ ตัวผู้